กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้เรามาเก็บต้นพันธุ์กระจับเขาควายเหมือนเดิมนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนี้เห็นปะนี่ เป็นไซส์ที่กำลังเหมาะกับการนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็วันนี้มีลูกค้า จังหวัดสุโขทัยนะครับ สั่งมาจำนวน ยี่สิบ ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บด้วยกันเลย ก็ ที่เราจะเก็บกันนะครับ ก็จะเป็นต้นอยู่ข้างล่างด้านนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ไม้อันนี้นะครับในการเก็บ เดี๋ยวมาเริ่มมาเลย นี่เห็นไหม ดูรากฝอย รากฝอยยังสวยเลยเนี่ย เอาเก็บไป อ่ะหนึ่ง เหลือสิบต้นนะครับ โอ้ต้นใหญ่มาก นี่ สวยงาม ต้นใหญ่มากนะครับตอนนี้ สาม สี่ ห้า ห้า เฮ้ย นี่ต้นนี้มีนี่เลยฝักกระจับด้วยเห็นปะ นี่ นี่ก้านฟองน้ำด้วย ห้า โอเค เสร็จแล้ว นี่ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บต้นพันธุ์มาได้เรียบร้อยนะครับครบแล้วเนี่ย จำนวนยี่สิบต้นนะครับมีฝั่งนู้นด้วยที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็แถมมาให้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆดีกว่า นี่ แบบนี้เลยนะครับ เห็นโฟกัสไหม นี่ต้นประมาณนี้นะครับใหญ่ประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็ ต้นกระจับนะครับ ที่เราปลูกไว้ในคูน้ำกับปลูกไว้ในสระนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับนิดเดียว ปลูกในคูน้ำนะครับสังเกตตรงนี้ก้านจะพองน้ำนะเห็นปะ เนี่ยพองน้ำคล้ายๆผักป่องนะครับ แต่ถ้าเราปลูกไว้เนี่ยในสระนะครับก้านจะไม่พองน้ำนะก้านจะเป็นเป็นแบบนี้เนี่ยเรียวๆแบบนี้นะครับ ต่างกันแค่นี้เองนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปคัดใบกันนะครับโอเคไป
A few moments later.
วิธีคัดใบของเรานะครับง่ายๆก็คือเอาใบที่มันเสียเนี่ยครับแบบนี้นะ เด็ดทิ้งไปแบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ค่อยๆมานั่งเด็ดทิ้งไป อันนี้คัดใบนะครับเรา จะทำให้เฉพาะที่เราส่งนะครับส่งพัสดุนะครับ มีความจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะได้ลดน้ำหนักด้วยแล้วก็ใบที่มัน เสียเนี่ยมันจะเป็นภาระต้นนะครับ จะได้เพิ่มโอกาสนะครับ โอกาสรอดในการขนส่ง เสร็จแล้วเห็นไหมหนึ่งต้นแบบนี้เอง ก็นั่งคัดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยแดดเริ่มออกแล้วนะครับ อากาศก็จะร้อนๆหน่อย นี่ต้นประมาณนี้ คัดใบที่มันเสียทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวต้นมันก็งอกใบใหม่ขึ้นมาแทนที่อยู่แล้วนะครับ ครับค่อยๆนั่งคัดใบทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ยี่สิบต้น ยี่สิบต้นก็น่าจะคัดประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นร้อยต้นนี่นั่งจะนั่งเป็นชั่วโมงนะครับ ค่อยๆคัดไป นี่ สวยๆประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าสั่งจาก ทางเรานะครับ เราจะทำการคัดให้ทุกต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับว่าที่เอาไปปลูกกันเนี่ย ผ่านมือผมทุกต้นนะครับ ไม่มีปล่อยผ่านนะครับ ถ้าต้นไหนมันไม่สวยนะครับ ไม่สวยเราก็ไม่ส่งนะครับ เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ เราก็ไปเก็บใหม่นะครับ เก็บให้ใหม่ ประมาณนี้ นี่แล้วก็เรารับประกัน รับประกันต้นพันธุ์ด้วยนะครับ ระหว่างขนส่ง รับประกันต้นพันธุ์ระหว่างขนส่งก็คือถ้าเรา ส่งไปแล้วเนี่ยลูกค้าได้รับปุ๊บนะครับ แล้ว ต้นพันธุ์มันตายนะครับ เราจะเคลมให้ใหม่ฟรีๆนะครับ มั่นใจได้เลย เรื่องการส่งพืชน้ำถ้ามีตายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ปกติ พืชน้ำมันขาดน้ำนานๆไม่ได้นะครับ แต่ถ้าตายก็ไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่ผมบอกผมเคลมให้ฟรีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย มั่นใจได้ ดูรากฝอยก่อนดีนี่เห็นปะ รากฝอยสวยๆเลยนี่ยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวคัดใบเสร็จเราต้องไปล้างอีกทีหนึ่ง ส่งต่างจังหวัด
ฮะ
ส่งต่างจังหวัด
เออ
สุโขทัย
เดี๋ยวเรื่อยยันซ้าย สี่ห้าลูกไปหมดเลย ลูกคนกล้วย ถ้าเอาดอกให้หมดแล้วออกไปหมดเดี๋ยวก็ดอกแล้วก็ขึ้นกับพุ่มอีก เอาลูก นี่โขดิบนี่จะให้ไอ้ดาวช่วยกัน ขวด ขวดเจ็ดนี่ทำได้ไม่เสียอย่าบอกบุ๊กออกไม่ไม่หมด
ผักบุ้งตัวทำน้ำเสียนะ
ฮะ เหลือขวดเดียวแค่แค่หมดนั่นเลย ล้างไว้บอกให้หมดผักบุ้งเก่า ล้างไอ้ดอกกล้วยเท้าลูก
สวยงามนะครับ มีดอกนี่ จะเป็นฝักแล้ว และนี่นะครับก็คือเป็นต้นพันธุ์ที่เราทำการคัดใบนะครับคัดใบเรียบร้อยแล้วนะครับคัดใบเสร็จแล้ว สวยงามประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าล้างน้ำแล้วจะสวยกว่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนใบที่เราคัดทิ้งนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรวมๆน่าจะเกือบเกือบกิโลนะ เดี๋ยวให้ดูในคูอีกทีนะครับนี่ในคู ช่วงที่เราเก็บไปยี่สิบต้นแค่ที่มันแหว่งๆไปนะครับเห็นปะ ไม่เยอะเลยนะครับนิดเดียวนะนิดเดียวแล้วดูต้นพันธุ์เรามีเต็มคูเลย นี่แค่คูเดียวนะครับยังไม่นับอ่า ยังไม่นับคูอื่นที่เราลงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เรามีต้นพันธุ์นะครับสะสมมาเยอะมากนะครับเยอะมากเพียงพอต่อการอ่าเพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับ ไป เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรามายกนะครับต้นพันธุ์ตรงนี้ย้ายไปไว้ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะล้างน้ำอีกทีนะครับ นี่นี่คือต้นพันธุ์ที่เราเก็บเอาไว้นะครับเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำกันนะครับ ไปล้างอ่า ตรงไหนดีอะในคูดีกว่า ในสระในสระก็คือตรงนู้นนะครับนี่เห็นไหมในสระมันเข้าไปยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะล้างกันในคูดีกว่า ง่ายดี นี่เจอละ ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ คูใกล้ๆนี่แหละตั้งกล้องก่อน นะครับมาสักประมาณนี้นะหนึ่งกำมือ แล้วก็ลงไปล้างแบบนี้นะครับ ล้างแบบนี้นะครับง่ายๆ แค่นี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เอาลงไป แบ่งสักครึ่งหนึ่งก็ได้จะได้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับนี่เสร็จแล้ว แล้วก็เขย่าให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะครับ โอ้ยเพื่อน หญ้าเต็มเลย มา สะอาดแบบนี้นะครับ เห็นปะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปทำการแพ็คกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแพ็คนะครับแพ็คแล้วก็ เอาไปไว้ที่บ้านนะครับก่อนที่จะบรรจุลงกล่องอีกทีนะครับเพื่อจะส่งนะครับ อันนี้เป็นถุงนะครับ ถุงที่เราใช้แพ็คนะครับเป็นถุงใสยางหนานะครับยางหนาเลย ยี่สิบต้นนี้อ่า ใช้หนึ่งถุงก็พอนะครับเพียงพอแล้ว ประมาณนี้จับไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขย่าให้มันสะเด็ดน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาลงถุงไปเลยนะครับ นี่ เห็นไหมเสร็จแล้ว ให้กล้องมาดูกันดีกว่า นี่คือเสร็จแล้วนะครับใส่ถุงเสร็จแล้ว เห็นไหม ต้นไม่ช้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปบรรจุลงกล่องเราก็แพ็คให้เรียบร้อยเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับของกระจับเมืองเหน่อก็คือมีประมาณนี้แหละครับไม่มากนะครับ แค่เราต้องคัดคุณภาพนะครับคุณภาพของต้นพันธุ์ทุกต้นเนี่ยต้นไหนมันคุณภาพไม่ดีเราก็ ไม่ส่งให้ลูกค้านะครับใจเข่าใจเรานะครับ เราจะคัดเฉพาะต้นสวยๆนะครับประมาณนี้เลยเห็นไหม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ ส่วนใคร อยากจะรู้นะครับหรือว่าอยากจะ ดูคลิปเกี่ยวกับต้นกระจับเป็นอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ถ้ามี มีเวลานะครับมีเวลาก็จะ ทำนะครับทำให้ดูประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย